สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Stonesbeliever กับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของปี สองห้าห้าเก้า นะคะ ด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ คลิปนี้เนี่ยนะคะถึงคิวชาวเลขเก้าแล้วค่ะ ชาวเลขเก้าก็ได้แก่คนเกิดวันที่เก้า วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใครเกิดเป็นชาวเลขเก้าเนี่ยต้องบอกว่าดวงดีมากทีเดียวค่ะนะคะ ก็เพราะว่าปีนี้เป็นปี สองศูนย์หนึ่งหก นะคะ บวกรวมกันก็ได้เลขเก้าด้วยเนี่ย ตามเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะเราเรียกกันว่าชนดวงนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเลขเก้าเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างมากมายทีเดียว มีเรื่องแปลกใหม่ไม่คาดคิดนะคะ แต่เป็นเรื่องดีด้วยเนี่ยเข้ามาหาคุณหลายเรื่องด้วยกันค่ะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเรียนการศึกษาหรือจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ จะสอบชิงทุนมีโอกาสได้มากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องการงานก็มีดวงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ยิ่งใครทำงานในตำแหน่งใหญ่โตอยู่แล้วจะใหญ่โตยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าอย่างเช่นถ้ามีการเลือกตั้งกันคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะคะ ระดับชาติหรือระดับเล็กๆอะไรเหล่านี้ค่ะ ชนะได้หมดเลยค่ะนะคะ ส่วนคนที่ทำการค้าอยู่นะคะ จดจดจ้องจ้องอยู่ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าดวงการเงินการค้าของคุณก็ดีมากทีเดียวค่ะ ยิ่งถ้าทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าทำงานอิสระที่เราทำได้คนเดียวนะคะ เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถหรือทักษะส่วนตัวดีมากด้วยนะคะ จะมีคนเห็นคุณค่าความสามารถ มีคนมาใช้บริการเยอะทีเดียวค่ะ และขอบอกนะคะ ทุกคนจะชื่นชมยินดี ถ้าคุณส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ มีโอกาสได้ที่หนึ่งถึงที่สามแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นคุณผู้หญิงค่ะ ถ้าคิดจะประกวดนางงาม หรือว่าไม่ว่าหญิงหรือชายจะประกวด ที่เขามีการประกวดแข่งขันอยู่ในรายการโทรทัศน์ แล้วก็รีบเข้านะคะ รีบตัดสินใจได้เลย เพราะว่าดวงดีอยู่แล้วค่ะ มีโอกาสลอยลำแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เงินก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทั้งโชคลาภก็ดี หรือว่ามีเงินเป็นงานพิเศษอะไรเหล่านี้ค่ะ เข้ามาเยอะแยะมากมายทีเดียวมีการจ้างงานเยอะนะคะ รวมไปถึงมีคนให้ด้วยค่ะใครรอคอยมรดกอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้ หรือแม้กระทั่งไม่รอคอยนะคะ อยู่ๆก็จะมีคนเรียกเข้าไปให้ทรัพย์สินให้เงินทองบางอย่างแก่คุณนะคะ ทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้เถอะค่ะนะคะ อยู่ใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านเหล่านั้นเมตตารับรองเงินทองไหลมาเทมา เครื่องประดับเครื่องถนิมพิมพาภรณ์เพชรพลอยต่างๆ เป็นของคุณแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก อาจจะมีความรักที่ยังไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์นักนะคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองนั่นแหละไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เท่านั้นเองค่ะอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วความรักของคุณถือว่าดีมากอยู่แล้วนั่นเองค่ะส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะอยากมีแฟน ปีนี้มีโอกาสจะมีแฟนค่ะคู่ครองแฟนของคุณเนี่ยนะคะคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในปีนี้เป็นคนที่อาจจะมีอำนาจวาสนามีชื่อเสียงหรือมียศมีตำแหน่งนำหน้านั่นเองนะคะเหมาะกับคุณแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่ดูร่างหน้าตาก็โดดเด่นชื่อเสียงก็ดีแน่นอนว่าอาจจะมีตำแหน่งหรือมีเงินทองมากมายกว่าคุณด้วยก็ได้ค่ะถือว่าดีทีเดียวส่วนใครที่คิดอยากจะแต่งงานในปีนี้แต่งได้เลยตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปนะคะแนะนำว่าถ้าอยากจะให้ดวงดีแนะนำแต่งงานในปีนี้ละค่ะมีลูกทันใช้แน่นอนเลยเปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพในปีนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงมากนักนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเองก็เป็นคนดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามก็ทำบุญเกี่ยวเรื่องสุขภาพที่โรงพยาบาลสงฆ์ด้วยก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะวิธีปฏิบัติตัวให้ดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปในปีนี้ค่ะคือดีกับคนให้เยอะๆนะคะพูดดีทำดีคิดดีแล้วก็ปฏิบัติดีกับผู้คนรอบข้างช่วยเหลือเขาเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะดวงของคุณจะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะส่วนถ้าอยากจะให้ดวงดีมากกว่านั้นหรือว่ามาเร็วกว่านั้นนะคะอาจารย์แนะนำมีหินที่เป็นสุดยอดของหินอยู่หลายอย่างที่จะยิ่งเสริมดวงของคุณนะคะชาวเลขเก้าเนี่ยค่ะอันนี้ได้เลยนะคะนพโชคนพโชคก็คือหิน Super Seven นะคะรวมกับหินรวมกับหินที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอย่างคยาไนท์กับเอสโซไนท์ร่วมกันนะคะสวมใส่รวมกันเป็นนพโชคเนี่ยจะยิ่งเสริมทุกด้านเลยทีเดียวค่ะอีกชนิดหนึ่งก็คือคยาไนท์หินปลดหนี้หรือหินปลอดหนี้นั่นเองนะคะจะช่วยคุณถ้ามีหนี้สินอะไรอยู่ค่ะหมดภายในปีนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับหินที่เสริมเรื่องความรักให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนั่นก็คือมนตรามหาเสน่ห์ค่ะจะช่วยให้ทำให้ชาวเลขเก้าเนี่ยนะคะความรักดีเสน่ห์ดีเป็นที่เตะตาต้องใจผู้พบเห็นนั่นเองค่ะนะคะหรืออยากจะใส่เป็น Super Seven เดี่ยวๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันจริงๆและอาจารย์อยากจะบอกว่าใส่ทุกเส้นได้เลยค่ะนะคะไม่ว่าคุณอยากจะใส่หินชนิดไหนชาวเลขเก้าจะยิ่งเสริมให้ดวงดีอยู่แล้วนะคะแต่ก็อย่าประมาทไปนะคะถ้าคุณเป็นชาวเลขเก้าแต่เกิดในปีขานมะเสงวอกกุล ยังถือว่าชงอยู่ อะไรที่ว่าดีว่าดีนั้นมันอาจจะดีน้อยหน่อย หรืออะไรที่รอคอยว่ามันกำลังจะมาเช่นเงินทองทรัพย์สิน มันอาจจะมาช้านะคะ มันอาจจะเลื่อนไปอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีขจัดอุปสรรคไม่ให้สิ่งร้ายๆใดๆเข้ามาแผ่วพานไม่ให้มันชงนะคะ ให้สิ่งดีๆมาหาเราเร็วขึ้น อาจารย์แนะนำว่าจำเป็นต้องใส่หินแก้ชงด้วยนะคะ นั่นก็คือสี่พยัคฆ์กวักโชคค่ะ มีหินสองเส้นนะคะ คือหินอาเกตและก็มีหัวเป็นออกซิเจนแกะลายมังกร จะเสริมการเงินปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ และก็มียูนาไคที่มีหัวเป็นสามทหารเสือค่ะ จะได้เรื่องโชคลาภแล้วก็ปกป้องคุ้มครอง มีแต่สิ่งดีเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ฝากไว้สำหรับคนที่เกิดในปีชงค่ะ ก็คือปีขาลมะเส็งวอกกุล จำเป็นจะต้องใส่สี่พยัคฆ์กวักโชคนะคะ ดวงจะได้เฮงๆดีๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะถ้าสนใจในเรื่องของหินนะคะ หรือสนใจที่จะปรึกษาดวงชะตากับอาจารย์ให้ลึกซึ้งขึ้นแล้วก็มาหาอาจารย์ได้เลยค่ะ ที่ร้าน Stonesbeliever นะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หาไม่ยากด้วยค่ะ อยู่ที่ซอยนาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะนะคะ อาจารย์ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่แล้ว แล้วพบกันนะคะ